เอาสีแดงไปแต่ไม่เอาสีขาว เอา ปนกันได้ไหมเอาออกจากลูกได้ไหมไม่ได้อีกทำเป็นเซตไปอีก
มันต้องให้ได้100อะถุงละ100อะ
แล้ว
ปอกแบบนี้แล้วก็มีดอีกดวงหนึ่งต้องใช้ลอกเอาแล้วก็ผ่าดวงนี้จะผ่าแล้วไม่ได้แล้ว
อ๋อ
นะอย่างเงี้ย
ต้องใช้มีดสองเล่มในการผ่าส้มโอ
จ้ะสองเล่มสองเล่มเลย
เพราะว่า
ถ้าโดนเนี่ยผิวอย่างนี้แล้วมันจะขม
โอเคเข้าใจแล้ว
อ๋อ
จะขม
ไปไหนวะ
ลูกนี้ปอกแล้วแถมไปเลย
โอ้โหดีมากเลย
เปลือกบางลูกเล็กกับเปลือกบางมากเนี่ยเห็นไหมปอกแล้วในใหญ่
อ๋อ
อันนี้เราเสร็จแล้วก็ถ้าเราจะเอาตอนแกะเนื้อเราต้องเอาอีกเล่มหนึ่ง ใช่ไหม
ใช่ อีกเล่มนึงอะต้องปาดข้างใน
อืม
ถ้าอย่างนี้นะเรียบร้อยขม
ผมอ๋อนี่คือเคล็ดลับ
ต้องใช้มีดสองเล่มในการผ่าส้มโอ
อืม
ผ่าลงให้ตรงกลีบ
ให้ตรง
ตรงร่องมัน
เนี่ย
จ้ะตรงปีก
จะไม่เสียเลย
อืม
แล้วก็ผ่าไส้ออก
ค่อยนั่นไส้ออก
อืม
จะได้ไม่เสียกลีบ
โอเค
เนี่ยไล่แบบนี้
นี่ โอเคแล้วค่ะเข้าใจแล้ว อืม ทีแรกเรานึกว่ามันขมเพราะไอ้เม็ดเล็ก
เดี๋ยวถึง
เราก็พยายามเอาเม็ดเล็กๆออกให้มากที่สุด
ผ่าส้มโอต้องใช้มีดกี่เล่มอ่ะ
สองเล่ม
ๆสองเล่มเล่มเล็กเล่มใหญ่
ให้เขาแกะแค่นั้นน่ะเหรอเราไปแหวกเองเหรอ
อันนี้เขาแถมให้เขาสอนวิธีปอกยังไงถึงจะไม่ให้ขม
นี่ของเราด้วยป่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
แต่ยัง